นี่นะครับ นี่พี่น้องเมืองสิ
ใช้มือได้ไหมอ่ะ
ใส่มือก็ได้เด้อนี่
ใช้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหนุ่มอุบลคนสีเกดนะครับ วันนี้เราจะมาทำซั่วข้าวปุ้นกินกันนะครับ ซั่วข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง นี่นะครับ ผักเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เราจะทำวันนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวทอดปลาทูก่อนนะครับ โอเค หอยลวกครับ มีกุ้งลวกด้วยเด้อ ว้าว คือเป็นตาแซ่บ
ขโมย
แกะปลาทูนะครับ อันนี้หนุ่มอุบลคนศรีสะเกษทอดเองเด้อ เดี๋ยวมากินนำกันครับ เอาน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้านะ ขั้นตอนการปรุงของเรานะครับ มีน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าอะไรอีกครับ
น้ำปลา
มีน้ำปลานะครับ น้ำปลาตามใจชอบเลยเด้อ ชูรสนิดนึงนะครับ น้ำตาลนะครับ น้ำตาล ปรุงตามใจชอบนะครับ
ถ้าเผ็ดก็ใส่เยอะเอา
ใส่เผ็ด อันนี้ข้าว
ข้าวคั่ว
คั่วใช่ไหม
ใช่
ข้าวคั่วนะครับ น้ำอุ่นนะครับ ใส่น้ำอุ่นเข้าไป เริ่มชิมนะ <laughs> เป็นยังไงครับ
มันยังไม่นัว
ยังไม่นัว ยังไม่นัวปรุงใหม่ สูตรตามใจชอบนะ ตามใจชอบนะ
ใช่
ตามใจชอบ ชอบแบบไหนก็ใส่อันนั้นเยอะนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะครับ ว้าว พร้อมกินแล้วนะครับ พร้อมกินแล้ว พร้อมกินแล้วเด้อ เดี๋ยวมากินนำกันนะครับ โอ้ กับแกล้มก็เยอะมากเลยครับ มื้อนี้หนุ่มอุบลคนสีเกดสมาลาปากเห็นว่าป้าเอื้อมเพิ่นมาเฮ็ดให้หนุ่มอุบลคนสีเกดกินมื้อนี้ สวัสดีครับมาแล้วนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญเนาะสองคนมีป้าเอื้อมนะครับ แล้วก็น้องแพนตัวมือหน่อย นะครับ วันนี้ป้าเอื้อมกับน้องแพนนะครับ ก็จะมาช่วยเรากินซั่วข้าวปุ้นเด้อพี่น้องซั่วข้าวปุ้นมากินไปน้ำกันครับเอาป้าเอื้อมจัดเด้อจัดเลยครับน้องแพนเอาให้ผู้หญิงเพิ่นกินก่อน
เขินไงกินออกกล้อง
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินนะครับ นี่นะครับ นี่พี่น้องเมืองสิ
ใช้มือได้ไหมอ่ะ
ใส่มือก็ได้เด้อนี่
ใช้เลย
มีกุ้งเด้อพี่น้องนี่ กุ้งตัวใหญ่เลย กุ้ง อันนี้กระปูก็มีนะครับ
ปูดาวหรือเปล่า
<laughs> นี่กระปูหัวปลาทูก็มีพี่น้อง เดี๋ยวกินไปน้ำกันเดี๋ยวหนุ่มอุบลคนสีเกดชิมมันก่อนนะ
คือสิหมด ในคลิปติดผมใช่ไหม
คือเขาพูดค่ะ
เขินๆแน่หน่อยนึงเด้อ คนงามสองคนคนทั้งขา กินแบบเขินๆอยู่เลยเนี่ย มากกุ้งหลาย ระหว่างทายถ้ำไปอยู่นี่ฝนกับตกได้พี่น้อง ฝนดีส่วงนี่หาฝน น้องแพนเพิ่นมาหลังคลิปหนึ่งคลิปแรกของป้าเอื้อมครับ
น้องแพนสาวหน้ามนคนของเจียม
เอาหน้ามนต์คนของเจียมพี่น้อง
อ่า
ขอกินน้ำแน่
มาจ้า
แจ๊บ
อัน ปะบีมาครับปะบีมาเพิ่นอยากมาซิมน้ำมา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 เอื้อยหนุ่มอุบลคนสีเกียรตินะครับนี่เพิ่นสิมาเอาเพิ่นเห็นเฮากินแซ่บแห้งเพิ่นอยากเอาตักเอาเอื้อย
กินน้ำแน่เด้ อขอกินน้ำแน่
เอา
ขอกินน้ำแน่
เอาหลายๆเอาหลายๆเบิ่งเอาหลายๆเอาหลายๆเอาให้เพิ่นกินให้เบิ่งพี่น้อง
เอาไหม
โอ้ย
ปลาทู
เอา
ผักไหมพี่บี เอาผักด้วยไหม
อืม
ตักข้าวปุ้นน้ำแน่
เอาข้าวปุ้นให้ปะบีน้ำนะ
ตักแต่หมูยอตัก
ไป อืม
ตักแต่หมูยอ
เดี๋ยว
เอาข้าวปุ้นอีก
รีวิวก่อนรีวิวก่อนรีวิวก่อน
รสชาติเป็นไหน
รสชาติเป็นยังไงครับ
อืมอืม
ดูหน้าก็รู้แล้วว่าอร่อยเด้อได้
อืม ยัมมี่ยัมมี่
ยัมมี่ยัมมี่
นานากินไหม
ยัมมี่ยัมมี่
มา โอ้ยพี่น้อง มันแสบหลายมีแต่คนอยากมากินน้ำ ปลาทูตัวบักไงหนึ่งมึงเด้อ
ไม่ได้กินนานแล้วนะตั้งแต่ตลาดกุกแต่
ปลาทูนี่เอามาปลาเอื้อมเพิ่นซื้อมาเด้อครับน้องแพนมาแต่ตลาดเจริญศรีเด้อพี่น้อง ตัวบักไงเลย แซ่บหลายแซ่บหลายแห้งข้อไปเอาน้ำคนหนึ่ง ตัว
แซ่บมากป้าเอื้อมทำ
อืม
<laughs> อึมหักไปเนี่ยแซ่บเลย
อืม มันอร่อยอย่างนี้
เดี๋ยว เมื่อย ต้องใส่ครับอันผักในเบื้องนะ
ไม่ได้กินนานมากอ่ะ
ไม่ได้กินนานมาก
พี่น้องกินน้ำกันเด้อเบิ่งน่ะ หลายแฮง
อร่อยจริงๆดิ
อันนี้ขนาดใส่ผงชูรสนิดเดียวนะ
อืม
ถ้าใส่ชูรสเยอะกว่านี้ ก็ต้องซื้อ เป็นคนกิน แล้วไม่ค่อยพูด
บอกบ่ได้
เนาะเขาเป็นคน
หายแล้วนี่
ของป้า ค่ะ
ยำเราก็จะมีหมูยอ กุ้ง มีปู มีปลาทูนะ
เสิร์ฟนมอุบลนะ
โอ้
น้ำข้าวโพด
เพิ่นเสิร์ฟน้ำข้าวโพดอัน
บ่ได้ค่ะโฆษณาดอก
หนุ่มอุบลคนสีเกตด้วยครับ เอาไว้ตัดเขาไว้อย่างนี้ตัดความจิ๊ดจ๊าด จานแห้ง โอ้ยมือนี้ท้องแตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อุตส่าห์ลดหุ่น
ท้องแตกอีกแล้วมือนี้
ขอกินน้ำแน่
เอาไปกันไหม
ขอกินน้ำแน่
ขอกินน้ำแน่
มากินน้ำกัน
ไม่เอา
อ้าว
ขอกินน้ำแน่
จานแกอยากออกน้ำพี่น้อง
หมูยอใส่ปากอันนี้
โอ้ยกินจอยกันสามคนว่าหันเบิร์ดอยู่บัดนี้
โอ้ยมากินบางแหน่บักหลาย
จะกินอะไร กินเบิร์ดแห้งจาน
แซ่บอยู่เลยพี่น้องแต่ว่ามีแต่พูดตัวหน่อยๆบางเดียวเนี่ย
ไม่
กินแล้ว
นี่เครื่องกระเพาะอันหนุ่มอุบลคนสีเกตอะไรพี่น้อง
กูโตใหญ่มานั่งบ่ได้เต็มจออันเนี้ย
ตัวใหญ่สองคนอยู่หลังกล่อง
ป้าขอแต่งหน้าหน่อยได้ไหม
ส่วนซอยนี้ได้ว่าสิกินเหมือดบ่มื้อ
แต่งหน้าที่ไหนคะ
อิ่มแห้ง
กระเป๋าแต่งหน้า
เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง
อ๋อหนูจะแต่งหน้าเหรอคะของใครคะกระเป๋าแต่งหน้าของใครคะ
แต่งหน้าของ
เอาบะเอื้อมจัดให้หมดเด้อบะเอื้อม
อุ้ย ไป
ไป
เปิดหาตัวซอย
ต้องการตัวช่วย
ขอตัวช่วยค่ะ
ไปกางเกงเข้าวีนค่ะ
ไม่ใช่มันไม่อร่อยนะแต่ว่ามันอิ่ม
เขาเรียกอะไรนะส่งปีนบอกเขาเรียกอะไรนะ ส่งฮีบอกเขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
จริงๆในเข้าวิน
ดาบกินส่ง
ส่งฮี
เพราะว่า
เราจะมาดำเนินรายการนะคะ
ป้าแต่งหน้าหน่อย
แต่งหน้าหน่อย
โอเคค่ะ
แต่งหน้าไปไหนคะ
หาผู้ชายค่ะ
ทำไมไม่มีผู้ชาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจองให้ มันจำ ในคลิปมา
แต่งหน้าไปไหน
อะไรแต่งหน้าไปไหนคะ
แต่งหน้าไปยืมผู้ชาย
ฉันยังไม่มีเลย
ว้าย
แต่ฉันไปจองง่าย
อ้าว
ขอ3คนนะ
หลานมาเบาอย่างเนาะบัดนี้
ไม่ให้
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
บอนเบิร์ด
กำลังพยายามกินสุดขีดเลยมันแสบแห้งแต่ว่า
ไว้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 
ความอิ่มกับไหลมาหอดพี่แล้วพี่น้องเนี่ยหอดข้อล่ะ หอดข้อล่ะ
แพนตักไปใส่จานดูอยู่ว่าไอ้แพนมันกินหมด โอ้
เอาทัพพีไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ขอทัพพี่ขอทัพพี่ให้หนุ่มอุบลคนสีเกตนะ
เนี่ย
เอานี่
มา นี่พี่น้องเบื้องเด้อเนี่ย นี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิแบ่งพูดให้เพื่อน
โอ้ยโอ้ย
แบ่งกันเลยหมดหมดหมด
เนี่ย มันต้องเหมือนได้มื้อนี้พี่น้อง
สุดซอย
นี่แนมเห็นละผู้นึงเนี่ย <laughs> โอ้พี่น้องตายแห้งตายแห้ง
ของเจ้าของน่ะ อันนั้นต้องให้เจ้าของ
อยากก็ตักไข่ บอลอด
ให้แขกรับเชิญตัวเนาะพี่น้องเนาะให้แขกรับเชิญนะครับอู้อันนี้ เด้อพี่น้อง ไข่ปลาทูเด้อ ไข่ปลาทูนี่มากอยู่ หาอยากเด้อ
เอาไหม เอาไหมทำไมอยู่ตรงนี้ หนูจะกระโดดตรงนี้
ผมเนี่ยมีขี่มันนำเลยนี่
<laughs>
หนูอยากไปข้างบน
เอาปลาหมึก
นี่ไงปลาหมึก
ผู้ใดมันคนซื้อว่าผู้ใดก็กินแล้วเนาะวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ใช้มือเลย
ประมาณนี้นะครับก็จะมีมื้อนี้เฮาเฮ็ดซั่วข้าวปุ้นเฮาเฮ็ดซั่วข้าวปุ้นนะครับก็จะมีวัตถุดิบตามที่พาเบิ่งตั้งแต่เริ่มต้นเลยนั่นแหละครับป้าเอื้อมกับน้องแพนเป็นคนพาเฮ็ดมื้อนี้นะครับขอบคุณหลายๆเพิ่นมื้อนี้เพิ่นพาเฮาเฮ็ด
ตัวนี้น่ารัก
อันนี้ปลาหมึกเอียงเขาเอิ้นว่าปลาหมึกเอียงนี่ส้ม
ปลาหมึกสาย
ปลาหมึกสายนะครับนี่เด้อพี่น้อง
ปลาหมึกสายยั่วๆจ้า
ยั่วๆเพิ่นว่านะครับปลาหมึกสายยั่วๆโอ้ยนี่เลยพี่น้อง ปลาหมึกสาย ปลาหมึกสาย ประมาณ นี่อันนี้หมูยออุบล หมูยออุบลเดี๋ยวพี่น้องนี่เนาะ ถ้าอยากให้ภาพไปซิมเอียงบอกมาได้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นำเลยนะครับพี่น้องนะ นี่นะครับ มื้อนี้เมนูเฮา ซั่วข้าวปุ้น สูตร ป้าเอื้อมและน้องแพนนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ